ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 19 เมษายน เป็นราศีแห่งไฟ ความกล้าหาญ และการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ราศีเมษ ผู้จุดประกายแห่งไฟจักรวาล ในปี 2026 พลังงานของราศีเมษถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง เหมือนประกายไฟที่พร้อมจุดแสงบนเส้นทางใหม่ เมษคือราศีแห่งการเริ่มต้น และปีนี้ จักรวาลต้องการให้คุณเริ่มต้นอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม ความรักจะมีความชัดเจนกว่าที่ผ่านมา คนที่เคยลังเลจะเริ่มเข้าหาคุณมากขึ้น และคนโสดจะพบพลังงานใหม่ที่เข้ากันได้ดี การงาน เมษจะได้รับโอกาสใหม่ เส้นทางที่ไม่เคยมองเห็นจะเริ่มเปิดชัดขึ้นในปีนี้ การเงิน กลางปีเป็นจังหวะทอง เงินที่รอคอยจะมาถึง และรายได้เสริมจะเริ่มเติบโต ปี 2026 คือปีแห่งการกล้า กล้าที่จะก้าว กล้าที่จะลอง กล้าที่จะเป็นตัวเอง นี่คือปีของคุณ ราศีเมษ Welcome to Aries, the spark of cosmic fire. In 2026, the energy of Aries awakens again, like a flame ready to ignite a brand new path. Aries is the sign of beginnings, and this year, the universe wants you to begin again with a stronger, braver heart. Love becomes clearer. People who hesitated will start moving toward you. And for singles, a new aligned energy arrives. Career brings new opportunities. Path you couldn't see before will suddenly open. Finances rise mid-year, with unexpected income and long-awaited money arriving right on time. 2026 is a year of courage. The courage to step forward, the courage to try, the courage to be your true self. This is your year, Aries.
See you in episode 3. Taurus, the earthborn sign of strength and stability.